เอ วันนี้รู้สึกว่ามีการบ้านของครูเมย์ด้วยนี่นา เรื่องการหาค่าฟังก์ชันของตรีโกณมิติ เราจะหาค่าฟังก์ชันของตรีโกณมิติ ได้ยังไงบ้างนะ พอดีว่าพอแบบมันหาแล้วมันปวดหัวมาก มันแบบมันต้องใช้สูตรหลักอะไรแน่เลยอะไหนเราลองหาดูซิ เอ๊ะ นี่มันครูกระดานขาวนี่นากำลังไลฟ์สดอยู่นี่อยู่เลย งั้นเรากดเข้าไปดูดีกว่า มาหาค่ามือซ้าย ฟังก์ชันตรีโกณมิติ และยังมีหาค่าตาราง อีกด้วยนะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาพบกับคุณครูกระดานขาววันนี้นะคะ เราก็จะมาหาค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติ จากกฏมือซ้ายนั่นเองค่ะ โดยกฏมือซ้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นการหาค่านะคะก็คือให้ดูเลยอย่างแรกก็จะเป็นมุมที่เป็นเรเดียนนะคะ ก็คือจะดูจากนิ้วโป้งไปนิ้วก้อยก็คือ0พายส่วน6พายส่วน4พายส่วน3และพายส่วน2ตอนนี้นะคะทุกคนยกมือซ้ายขึ้นมานะคะ ให้เราดูตามกันไปพร้อมๆกันค่ะ ต่อไปจะเป็นมุมที่เป็นองศาคือ0 30 องศา 45 องศา 60 องศา และ 90 องศาค่ะ ด้านบนให้ติดรูทด้านล่างให้ส่วน 2 ค่ะ ก็คือด้านซ้าย ถ้าเราต้องการดูซ้ายให้ดูซ้าย ดูคอสให้ดูขวา ตัวอย่างเช่น เราต้องการหาค่าไซน์พายส่วน4ไซน์พายส่วน4หักนิ้ว กลางลงค่ะหักนิ้วกลางไซน์อยู่มือซ้ายเราเหลือ2แสดงว่ารูท2ส่วน2นั่นเองค่ะสำหรับต่อไปจะเป็นการหาค่าตารางนั่นเองค่ะ หาค่าตารางนะคะ เราก็จะให้มุมมาแบบนี้ หาค่าไซน์หาค่าคอสแล้วทีนี้ให้เราดูหลักการจำ1 2 3 3 2 1 ด้านบนติดรูทด้านล่างส่วน2 1 2 3 3 2 1 ด้านบนติดรูทด้านล่างส่วน2รูท1ส่วน2อันนี้เราก็จะได้รูท1ส่วน2รูท1ส่วน2 1สามารถถอดรูทได้ก็จะเป็น1ส่วน2มีแค่นี้เลยค่ะที่เราต้องรู้นะคะสำหรับวันนี้ ทุกคนเข้าใจกันแล้วใช่ไหมถ้าทุกคนเข้าใจ คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้ผู้ชมทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกระดานขาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ